สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูเจตกุลณัฐจงดาอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เราเรียนไปของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ขึ้นบทใหม่เรื่องไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ทีนี้สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะพาขึ้นสระใหม่นั่นเอง โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปที่หนึ่งของสัปดาห์ช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาไปขึ้นสระใหม่ นั่นได้แก่สระอะไรเอ่ย ลองเดาสิคะ สระไหนเอ่ย นั่นก็คือสระอือนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเรียนเรื่องคำที่ประสมด้วยสระอือนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะไปฟังเพลงสระอือกันก่อนว่าสระอือมันเป็นยังไง เรารู้จักสระอือดีแค่ไหนอย่างเงี้ยคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลย คุณครูจะเปิดเพลงสระอือให้ฟังนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะ หรือคนไหนที่เคยฟังหรือร้องได้ ก็สามารถร้องตามเพลงสระอือคุณครูได้เลย แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ คุณครูจะปิดหน้าตัวเองแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ พร้อมแล้วไปฟังเพลงสระอือกันเลยค่ะ
เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง ดูดู ดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสระอือนะคะ เดี๋ยวทีนี้คุณครูจะพาไปดูในเนื้อเพลงนะคะว่าเขาร้องเพลงเกี่ยวกับสระอือว่ายังไงบ้างเนาะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดไปทีละท่อนแล้วก็อธิบายให้ฟังทีละท่อนนะคะ
เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง
ค่ะสำหรับนะคะท่อนเมื่อกี้เขาร้องว่า เราเราเรามาเรียนคำที่ออกเสียงอือมาดูสิคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ดูสิคำอือ มือคือสื่อคือ มีคำว่ามือมีคำว่าคือมีคำว่าสื่อแล้วก็มีขื่อนะคะและสุดท้ายเขาก็ร้องว่า อือมีอเคียงข้างนั่นแปลว่าสระอือนะคะอันนี้จะเป็นหน้าตาของสระอือนั่นเองตัวสีเขียวๆนะคะ อือมีอเคียงข้างแปลว่าอือจะไม่ใช่แค่ สระที่อยู่ข้างบนเท่านั้นนะคะจะมีออ่างคอยเคียงข้างไปด้วยเช่นคำเมื่อกี้ใช่ไหมคะมีคำว่า มีคำว่ามออือมือเห็นไหมคะมีออ่างคออือคือก็มีออ่างสออือสือสือไม่เอกสื่อก็มีออ่าง ขออือขือไม่เอกขือก็มีออ่างเห็นไหมคะสระอือจะต้องมีออ่าง เคียงคู่ไปด้วยนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูท่อนต่อไปนะคะว่าเขาจะร้องว่ายังไง อ่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงท่อนนี้นะคะ
มี อือ ที่มีนอสะกด ยออือน ยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ
ค่ะสำหรับท่อนนี้นะคะเขาก็เริ่มต้นด้วยว่า ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ก็คือ มีนอก็คือตัวนอหนูมาสะกดนะคะเช่น ยออือนอยืนปออือนอปืน แล้วก็ท่อนสุดท้ายร้องว่านอเคียงข้างแทนอ นั่นก็แปลว่าถ้าสมมติว่าสระอือมีตัวสะกดไม่ว่าจะเป็นนอหนูสะกดดอเด็กสะกดกอไก่สะกดนะคะ สระอือที่มีออ่างอยู่นั้นออ่างจะหายไป จะเหลือแค่สระอือที่เป็นเหมือนสระอีที่มีสองขีดนะคะข้างบนแค่ตัวเดียวแทนนั่นเอง ดังนั้นลักษณะสระอือที่เราฟังจากเพลงนี้ไปนะคะก็จะมีแบบที่หนึ่งคือสระอือที่ไม่มีตัวสะกดก็จะมีออ่างเคียงคู่อยู่ตลอดเวลาส่วนแบบที่สองก็คือสระอือที่มีตัวสะกดนะคะ ก็ออ่างจะหายไปจะเหลือแค่สระอือที่อยู่ด้านบนที่คล้ายๆกับสระอิแล้วก็มีสองขีดนั่นเอง ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปสไลด์ที่เราเรียนกันต่อนะคะ เมื่อเราฟังเพลงสระอือไปแล้วเนาะเราก็จะมาทำความรู้จักกับสระอือค่ะ อันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาของสระอือนะคะสระอือเนี่ยค่ะจะเหมือนกับสระอีแต่สระอีจะมีกี่ขีดคะขีดเดียวแต่สระอือมีสองขีด อ่าสังเกตนะถ้ามีขีดเดียวแปลว่าสระอีแต่ถ้ามีสองขีดก็คือสระ อือนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูนะคะสระอือก็คือวิธีการเขียนก็โค้งจาก ข้างหลังไปข้างหน้าแล้วโค้งขึ้นมา มายังที่เดิม จากนั้นขีดลงหนึ่งขีดก่อน แล้วก็ขีดที่สองหนึ่งขีดนั่นเองนะคะก็จะเป็นเหมือนสระอีที่มีสองขีดเราจะเรียกว่าสระอือนั่นเองแต่เขาบอกว่าสระอือนะจะมีอเคียงข้างตลอดเวลาก็คือมีตัวออ่างเคียงข้าง นี่ ใช่ไหมคะเห็นไหมคะ มีสระอือที่อยู่ข้างบนแล้วก็มีอะออ่างด้วยเสมอ สระอือจะออกเสียงว่าอือรูปร่างของสระอือแน่นอนคุณครูบอกไปเมื่อกี้ว่ามันเหมือนกับสระอีแต่มีกี่ขีดคะแต่มีกี่ขีด สองขีดนั่นเองแล้วก็มีตัวอะไรอยู่ด้วยเสมอคะ ออ่าง ทีนี้นะคะสระอือ สระอือนะคะก็คือ จะ ออกเสียงยาวนั่นเอง ทีนี้นะคะพอออกเสียงยาวแล้วตำแหน่งของสระนะคะจะวางอยู่ด้านบนพยัญชนะค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะขออภัยค่ะนักเรียนเมื่อกี้นะคะเกิดปัญหาเล็กน้อยในคอมพิวเตอร์ครูเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะคะ ที่สระอือเนาะเมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้วว่าสระอือนะคะจะออกเสียงยาวรูปร่างจะคล้ายกับสระอีแต่ว่าเพิ่มอีกกี่ขีดคะอีกหนึ่งขีดนะคะรวมเป็นสองขีดนั่นเองแล้วก็จะมีออ่างอยู่เคียงข้างนะคะสระอือนะคะจะวางไว้บนพยัญชนะนะคะแล้วก็มีออ่างที่อยู่ข้างๆพยัญชนะนั่นเองวิธีการเขียนสระอือคุณครูก็ได้บอกไปเมื่อกี้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตการเขียนสระอือให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ก็คือเริ่มจากเส้นนะคะโค้งไปข้างหน้าโค้งกลับมาที่เดิมขีดลงข้างนอกหนึ่งขีดแล้วก็ต่อด้วยขีดข้างในอีกหนึ่งขีดนั่นเองนะคะแล้วก็เขียนออ่างตามปกติเลยก็จะกลายเป็นสระอือเนาะ ทีนี้นะคะ เราจะไปดูการอ่านสะกดคำสระอือกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะการอ่านสะกดคำสระอือก็จะเหมือนการอ่านสะกดคำปกติเลยแต่เราจะเปลี่ยนแค่เสียงสระเป็นเสียงสระอือนั่นเองนะคะโดยตัวนี้นะคะเราจะเห็นกอไก่กับ มีสระอือนะคะ เราจะสะกดว่า กออือกือ อีกครั้งนะคะกออือกือเสียงกอเป็นเสียงพยัญชนะต้นก็คือกอไก่นั่นเองค่ะ ส่วนอือคือเสียงสระนะคะแล้วคำว่ากือก็คือเป็นเสียงของคำนั่นเองกอไก่สระอือสะกดว่ากออือกือนั่นเอง ทีนี้มาดูตัวอย่างด้านล่างนะคะก็จะมีคำว่า มออือมือนะคะ มีมออือมือถ้าลอลิงสระอือสะกดว่ายังไงล่ะคะก็สะกดว่าลออือลือ หรือถ้าเป็นยอยักษ์สระอือนะคะเราจะสะกดว่า ยออือยือนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะไปฝึกอ่านสะกดคำโดยกลุ่มแรกนะคะกลุ่มสีเขียวคุณครูจะเรียกมันว่าอักษรกลางนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยกอไก่สระอือก็เริ่มจากกออือกือ จออือจือดออือดือ ตออือตือ บออือบือ ปออือปือ ออืออือนั่นเองนะคะ เมื่อกี้นะคะจะเป็นการฝึกอ่านสะกดคำจากอักษรกลางใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะไปอีกชุดหนึ่งสีน้ำเงิน ชุดนี้จะเป็นอักษรสูงนะคะ จะเน้นคำแล้วก็ปลายเสียงจะสูงๆ เช่นขอไข่ก็จะเป็นขอ ขออย่างเงี้ยค่ะ เสียงก็จะสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดกันเลย หนึ่ง สอง สาม ขอ อือ ขือ ฉอ อือ ฉือ ถอ อือ ถือ ผอ อือ ผือ ฝอ อือ ฝือ สอ อือ สือ หอ อือ หือ นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอักษรสูงเนาะ ต่อไปเป็นอักษรต่ำค่ะ เสียงก็จะต่ำลง เช่นเมื่อกี้นะคะ เป็นขอไข่ใช่ไหมคะ ก็จะออกเสียงขอ แต่ถ้าเสียงต่ำก็จะเป็นคอควายก็จะเป็นคอ อย่างนี้ค่ะ คอกับขอ เห็นไหมคะ เสียงจะต่างกัน อักษรต่ำเริ่มที่งองูค่ะ สะกดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม งอ อือ งือ คอ อือ คือ นอ อือ นือ พอ อือ พือ ทอ อือ ทือ รอ อือ รือ ลอ อือ ลือ วอ อือ วือ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงต่ำนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ การอ่านสะกดคำสระอือง่ายไหมคะ ง่ายมากใช่ไหม ทีนี้เราไปฝึกรอบสุดท้ายก่อนจะทำใบงาน รอบนี้ฝึกไปพร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งรอบ แล้วคุณครูจะให้เวลานักเรียนฝึกสะกดคำด้วยตัวเองนะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มก่อนเลยนะ หนึ่ง สอง สาม กอ อือ กือ จอ อือ จือ ดอ อือ ดือ ตอ อือ ตือ บอ อือ บือ ปอ อือ ปือ อ อือ อือ ขอ อือ ขือ ฉอ อือ ฉือ ถอ อือ ถือ ผอ อือ ผือ ฝอ อือ ฝือ สอ อือ สือ หอ อือ หือ งออืองือ คออือคือ นออือนือ พออือพือ ทออือทือ รออือรือ ลออือลือ ค่ะ คุณครูก็ฝึกสะกดคำทั้งสามหมู่ทั้งอักษรสูงกลางต่ำไปแล้วนะคะ นั่นก็คือสีเขียวน้ำเงินแล้วก็ส้มนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นตานักเรียนค่ะ ให้นักเรียนกดหยุดที่หน้าจอโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านสะกดคำให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือพี่ป้าน้าอาที่อยู่ใกล้ๆนักเรียนนะคะ ให้ได้ฟังเนาะ อ่ะพร้อมแล้วหยุดหน้าจอเลย ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคนที่ฝึกอ่านสะกดคำเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็ ยกนิ้วให้สองนิ้วนะคะ คือเยี่ยมมากนั่นเอง เมื่อเราฝึกอ่านสะกดคำเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปทำใบงานกันเลยค่ะนักเรียน ใบงานง่ายมาก ก็คือใบงานสระอือ ก็คือตอนที่หนึ่งคุณครูจะให้นักเรียนคัดสระอือตามรอยปะที่คุณครูเตรียมไว้ให้ในกรอบนะคะ ก็คือสระอือจะเป็นยังไงคะ จะเริ่มจากเขียนตัวสระอือข้างบนก่อนนะคะ ค่อยมาเขียนตัวออ่างเนาะ แล้วก็จำวิธีการเขียนคุณครูให้ด้วยให้ ให้ถูกด้วยนะคะ ไม่ใช่เขียนตามใจนะ โดย โค้งจากข้างหลังไปข้างหน้า โค้งกลับมา ขีดลงหนึ่งขีด แล้วก็ขีดข้างในอีกหนึ่งขีด นี่แบบนี้นะคะ เขียนให้ถูกต้องนะ เสร็จแล้วตอนที่สองเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียน สระอือ ก็คือ กับพยัญชนะที่ครูกำหนดให้นะคะ ก็คือคุณครูมีพยัญชนะให้แล้วก็เติมสระอือใส่นั่นเอง ง่ายมาก ส่วนตอนที่สามนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนวงกลมคำที่ประสมด้วยสระอือ แล้วนำมาเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ก็คือเช่น คุณครูมีอยู่สามประโยคหรือสามข้อนั่นเอง ข้อที่หนึ่งอ่านว่า แม่มีมือถือในมือ นักเรียนก็ต้องสังเกตดูให้ดีว่า สระไหนเป็นสระอือ สระอือมันมีอะไรบ้าง มันมีเหมือนสระอีแต่มีสองขีด สระอือคุณครูบอกแล้วว่ามีออ่างใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนต้องดูให้ดีนะ ถ้าใครดูไม่ดีจะไปวงกลมสระอีมา ก็คือคนนั้นจะผิดเลย พอวงเสร็จแล้วก็คือมาเขียนใส่กรอบด้านละข้างหลังนะคะ มีอยู่สามข้อนะ ทำได้ไหม ทำได้นะคะ ต่อไปใบนี้ค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นคุณครูจะมีพยัญชนะกับสระอือไว้ให้แล้ว เป็นรอยปะเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนฝึกเขียนตามรอยปะแล้วก็เขียนด้วยตนเองนะคะ อีกสองแถวจากบนลงล่างนะคะ ก็ทุกครั้งคุณครูบอกเสมอว่า เราทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมฝึกอ่านสะกดคำ กออือกือ ขออือขือ คออือคือ จออือจือ ชออือชือ ดออือดือ ตออือตือ บออือบือ อย่างเงี้ยค่ะ ให้ฝึกอ่านเยอะๆ เราจะได้อ่านภาษาไทยได้เก่งนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะจบการสอนเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่า คุณครูก็ได้สอนวิธีการอ่านสะกดคำแล้วก็ การเขียนสระอือต่างๆแล้ว ทีนี้คุณครูก็จะให้เวลานักเรียนทำใบงานนะคะ อย่าลืมนะทำใบงานเสร็จแล้วฝึกอ่านสะกดคำสระอือเยอะๆนะคะ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร ส่วนคลิปนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย